อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือน้ำชามะนาวค่ะ
เป็น
เป็นน้ำชา
welcome drink เขาเรียก welcome drink อย่าเชย
เป็นชาเป็นอะไร
อันนี้เหรอ
ไม่อันใหญ่
พัทลุงเท่ อ๋อร้อยสี่กิโลนี่
ค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าร้อยกรัมครึ่งโล
โลสองร้อยกว่า
อืม ก็ไปซื้อ
ไม่นี่นี่คืออะไร
อันนั้น กาแฟ ไปค่ะ
พาชมบ้านและสวนที่พักตากอากาศของเรากันนะคะ นี่เรามาดูรีสอร์ทของเราค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ในส่วนนั้นก็จะเสร็จไปแล้วประมาณหนึ่งนะคะพร้อมแบบว่าถ้าโควิดหายเมื่อไหร่ทุกคนมาพักได้เลยนะคะ
ที่พูดมาคือฝันของน้องเขา เอ้ามีเรือให้พายด้วย
นี่ค่ะแล้วแล้วเราจะพายไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าเราพายเรือไม่น่าจะเจอ นี่ก็จะเป็นแสงนี่จะเป็นอารมณ์ backdrop เหมือนแบบว่าไปงานกาล่า มาแล้วค่ะ สามารถยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ
เอาตรงไหนดิ
นี่ใครคะ นี่ใคร แล้วพาน้องตัวเล็ก
น้องหมิงมา มาที่ไหน
สวัสดีครับก่อน
หมิงมาเที่ยวไหน โอ้โอ้
เดี๋ยวนะ ขอเก็บหน่อยครับ ขอเก็บอันนี้ครับ
มินเก็บ
ขอได้ไหมครับ
มินเก็บบุญเก็บใส่กระเป๋า
พลังครับ อันนี้คือ
ไปทางไหน
ไปทางนี้
ไปไหน
ไปดูที่ลงมา
อันนี้ชื่ออะไรตรงนี้
ที่ปอบ
สีปากประ
ใช่เหรอน้องหมิงไม่ใช่ ไม่ใช่
ยายายา ออกมา มานี่น้องมิง
ยกโยหาปลาด้วยกัน
สีปากประ
ไม่ไม่
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีปากประนะคะสามารถไปเที่ยวได้นะคะ อยู่จังหวัดพัทลุงนะคะ
ในในห้องเราห้องไหน ยิงห้องแม่ห้องห้องน้องมิงอยู่ตรงไหน ตรงไหน
เราจะมีคนมาเพิ่มนะคะอีกสองคนค่ะ เป็นคุณหลานแล้วก็คุณลุงนะคะ
แม่ห้องมิงอยู่ไหน
ซึ่ง ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิด แต่ว่าไม่มีคนเลยค่ะที่นี่
อันนี้ทะลุเดินเข้าหากันได้หมดเลย
เป็นส่วนตัวมาก
ฮะ
ไม่รู้
อ๋อเอ็มมันไม่เอาตรงนู้นได้เดินทะลุหากัน
เดินทะลุหากันทำไมอ่ะ
ก็สะดวกเลย
แล้วทำไมต้องเดินทะลุหากัน
มันสะดวก
ตีมาทำหน่อยมันเปิดปิดประตูแล้ว
นี่ค่ะเราจะมาชิม ชามะนาว เปิดไม่ออกค่ะทุกคน
อืม มันอร่อยมากเลยทุกคนมันเปรี้ยวแล้วมันก็ตื่นเลยทันทีค่ะ หนิงรีบไปที่ห้องเลย สามห้อง อืม อีกห้องนึงค่อยเปิดก็ได้ค่ะ
อีกห้องหนึ่งเบอร์สิบค่ะ
ก็ยังไม่มาที
ค่ะ สามารถเปิดประตูคันงัดด้านหลัง
เข้ากันได้
วิ่งหากันที่ระเบียงได้เลยค่ะ
หนิงไปที่ห้องมาเลย
ไปที่ห้องหน้าเลย
อ้าวเตรียมคู่เหรอ
นี่น้ำถึงนี่เลยนะนี่
อุ้ย
น้ำถึงนี่เลย
ลงไม่ได้นะลงไม่ได้นะ
ตอนเย็นถ้าเกิดว่าว่างใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรเล่นอ่ะพายแคนูได้ค่ะพายแคนูสีเหลืองพาลงจากท่าแล้วพาย
นี่มันน้องเรา
หมิงที่นี่ที่ไหน
น้องน้องน้องหมิงมานอนตรงนี้
หมิงวันนี้มานอนไหน
มานอนที่พี่ฝน
นอนที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
ฝน
นอนไหน
นอนที่โรงแรมที่เป็นพี่ฝน
ระวังนะ ระวังนะ ระวังนะ
นี่สามห้องนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะ เลยเป็นห้องที่แบบเปิดประตูติดกันได้นี่ก็จะเป็นชีชีชี ชีชาชี
โอ๊ต ดี
นี่น้องอยากมาไหม
โอ้
ก็ถ่าย ไปจ้า เอ้า เมื่อกี้มายมาแล้วเหรอ
ใช่ มาแล้ว นี่ค่ะ มีมินิบาร์เล็กๆ พูลบาร์ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ที่เห็นวิวไกลสุดลูกหูลูกตา
คือ
วิวของ ค่ะ วิว เห็นว่าภูเขาและน้ำอุดมสมบูรณ์ที่สุด
อืม
ส่วนตอนนี้มีทั้ง ลงมาเลย ไม่ลึกลงมา มา
มิงเอาไปหามิงจะลงวันนี้
เออมา มา
โอ้ยลุกไปมาไอ้ลุก
จับจับพี่ไม้ไว้ยา
ไอ้ลุกไอ้มีงั้น ลุกที่ตายแล้วที่เล่นเด็กนู้น ที่เล่นเด็กนู้นมันเล่น
เอาหลัง
ที่เล่นเด็กนู้นทำไมไม่มันเล่นหนามันลุกที่ตาย
พี่ไม้ไปเล่นตรงนี้ไป
ไปตรงไหน
เล่นตรงนี้
ตรงไหน
ตรงที่ตรงนี้
ตรงนู้นเหรอ ใช่ไหม
เกาะแน่นๆนะลุกนั้น
กอดหลังพี่ไม้ไว้
เอาพี่ฝนลงหน้ามาไหม
ไม่ลง มิงก็ชวนอาม่าลงเลย
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เกาะเอาไว้
โอ้ย อยู่ติดทะเลเลยนะ
เออตีขาเออเอาจับมือนี่ด้วย
มันเจ็บคออยู่นะ
เออว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ เอ้ยเอ้ย ไอ้บิ๊กอยู่ไอ้บิ๊กเดี๋ยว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 น้องมีอยู่นี่
ไปเรียกกู
นี่ไอ้มา
ตะกู
เอาหัวไป
ไอ้ อีด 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 มากู
จับมือพี่ไม้ จับมือนี่ จับมือนี่ อย่าดึงเสื้อพี่ไม้ตีนะ นี่ไงจับมือไปเออนี่ เอาจับ จับอย่าดึงเสื้อจับ ไอ้กูอยู่ไหน ไอ้มีมึงอย่าถีบดิเจ็บแล้ว
ไอ้ที่มันเป็นหวัดอยู่นะอย่าเจ้าทำให้มันจมน้ำเกิน มันเป็นหวัดอยู่นะ
อย่าดึงเสื้อพี่
เออปล่อยปล่อยเดี๋ยวผมพาไป เอาตีน้ำตีน้ำ
เอ้ย
ตีน้ำเลย
มีไม่เอาไม่มามา
ไอ้ไอ้กอดอะกูอะไรกอดไว้
ตีน้ำตีน้ำ
ก็ดึงเสื้อ
ระวังอย่าให้มันจมน้ำมากเกินนะที่เอ้ย
ไปต่อเชือกต่อเชือก
มันเป็นหวัดอยู่
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ยืนแล้วถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
ฟองมันหล่นอย่างนี้
ถอดเสื้อไม่เขาไม่เล่นนะหนูวะนะ เอาตาต้าไม่ถอดเสื้อเขาไม่เล่น ถอดเสื้อ
จับมันให้ดีๆนะ
อุ้ย
จับดีๆจ้ะ โอ้โอ้กดกด
มือมันจุ่ม
กดกดคอพี่ไม้เลย
ไป
กดคอแน่นนะเดี๋ยวหล่นลงมา
พี่ขาเลย พี่ขา พี่บอสพี่บอส กูทำไม น้องหมิงอยากดึงผมพี่ไม้ได้ไหมฮะ
ดึงผม
ไม่ดึงได้ไหม
ไม่ดึงได้นะครับ
ได้ไหม
น้องหมิงไปใส่แว่นก่อนไปโอ้ยอย่า
น้องหมิงพาแว่นมาด้วยใช่ไหม
ไปยืนไปไปไม่ไหวละไป
ให้หมิงเลย
ลง ไป ไปเลย
ไม่ไป
เอาไม่ใส่ใส่
ใส่แว่นตาเนี่ย
ใส่แว่น
น้ำไม่เข้าตาแต่แต่น้ำไม่เข้าตา ดังป๊อกเลย
เอาดำน้ำเลยดิดำน้ำดู
ตาบอด
ถ่ายรูปหันไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปก็บอกถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
เอาไม่วน
ถ่ายรูปส่งถ่ายรูปส่งแม่หมามา ถ่ายรูปส่งแม่หมามา
ดูไหมดูออกดูใส่เป็นยิงคาเฟ่ไหม
เออเห็นมากไหม
ดู
เห็นไหม เห็นมากไหม
เอาเอาดูน้องมิงใส่แว่นไหม
ดู
ดูมาดูดูแบบนี้ไหม
ครับดูแบบนี้ครับ
เอาไปยืนเดี๋ยวพี่มันใส่ให้มา
ไอเจินไอเจินวิบตายเลยนะ
ทำไม
อีออกอีออกอยู่ๆไปถึงเอ้าไปซื้อกุญแจมาล็อก
เยอะ เห็นว่า
ไอเจินวิบแค่ตายแล้วนู้ไม่ได้ออกมาจากบ้านทันที
นั่งก่อน
คือว่าต้องไปกินก่อนเนี่ยทุ่มนึง
นั่งก่อน
ร้านอาหารปิดกี่โมง เออนวดเลยว่ะ
ถ้ากินก่อนก็ห่อมาให้เขา
เฮ้ย หันไปหันไปยืนตรงนี้
ดู ทำไม
นี่แล้วเอาหลังไปจนนะ
นวดอ่ะนวดหลังอ่ะไม่ใช่วูออกมาแล้วตัวมัน
นวด
ดูถ่ายนมป้าให้ดีนะ ช่วยถ่ายนมป้า
ไอ้ไอ้นี่ไงนี่
ได้อะมันก็ไปเนียบแนบกับไปนู่นเลย
ฮะเดี๋ยวมันนวดหลัง
แนบ แนบดูแนบเลย
นวดเลย
นะ
เออ ใส่กูเตี้ยไปไม่เห็นเทียมคอเทียมคางเลย อืมเล่นระดับนี้ก็พอแล้วลงมาก
เฮ้ยนี่กลับไปเล่นที่หน้าบ้าน
เทียมนี้ก็พอแล้ว
แล้วดูเสื้อ
มันไม่ได้ไม่ได้ตั้ง เตรียมนี้โอ้ยยานี่กูขยิงขานะเนี่ยเราก็ไม่ขยิง
ป้ามาไปขอดู
เทียบคอเลยไอ้ยา ขยิงขา
ดูจะรู้ลึกกว่า
โอ้รถขยิงขา
ก็ว่ายมารีว่ายน้ำเป็น
ว่ายจมน้ำตายสักทีแล้ว
ตาย
มันทีนี้ก็ยิงขาเราไม่เอา
จุ๊บพี่มาก่อนจุ๊บก่อนเดี๋ยวพาไป จุ๊บก่อน อ่า
ไม่เอามึงเหรอ ไอ้คน ไม่ไม่ใช่ของเล่นนะ ไอ้ติ๊ เล่น โอ้ยหาไอ้โห
ตรงนี้คนลึกเลย
ให้หมิง
ไอ้วิ่งก็ทีบอยู่ว่าเลย
ให้หมิงชอบใจ
ไอ้บิงไอ้บิงโดดไปอาม่าไป
ไม่เอาไม่เอา
โดดไปอาม่าเลย
ไม่เอาตามมาม่าม่าลำจากคนเดียวก็ตายเลย โอ้ยไม่
มาพี่มา
ไม่เอาไอ้ลึกไอ้ไม่
ดูนะ
ไอ้ไม่ไอ้ไม่เอาน้อง ตัวคนเดียวกูตัวคนเดียวตายแล้วเร็วๆเอาแล้ว
ไอ้บิงก็กลัว
ไอ้มันลื่นตายเอาเร็ว เอาเอากอดพี่ไม้กอดพี่ไม้ อ้ายไม่ไหวว่ะ
ที่บอกว่าม้านั่งนี่ตรงนี้มันนวดนี่
เหนื่อยเลย
ดูมาเขาขโมยอยู่
ลึกอีตายน่าจะไอ้ตื้นกว่านี้หน่อย
น้องไม่
ที่นู่นนั่นที่เราไปเล่นมันหนักกว่า
จะดึงผมพี่มาทำไมไม่เจ็บ
ตาย เนี่ยมานิ้วนี่ชาไปนิ้วนึงทำไมวะ
ไม่ไปรู้
นิ้วที่สามมันนวดไม่หน่อยเลย
ไม่เอากูขอไปอากู ไปมิงไปอยู่กับป้า ไอ้เราดู ดูก็เก๊กจ้า
ข้างในนี่
ไหนไม้มาช่วยดูหน่อย
มันมีเกลือเหมือนเป็นเกลือน
ไหนมึงอ่ะเบื่อว่ากันไหน
มา นี่ช่องนี้ นี่ช่องนั้น
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
อีอู
เอ้ยยังไป
ดูตรงนี้
มันไปอุดไปอุดตรงไหนมาอุดไอ้นี่อุ้ยแม่มึง เอามึงอุดตรงนี้มาเดี๋ยวเมื่อกี้ที่พุ่งไหม
เดี๋ยวแกเองเชิญละ
ไม่ไปอุดมันตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นตรงนี้
ใช่
เนี่ยพออุดได้มันขึ้นตรงนี้
อ๋อตอนนี้ฉันมาบอกฉันดูในรูนี้
ลงไปเลย ไปเลย
ดูในรูเลยบอกอ๋อตีให้หมิงดูในรูเลย
โอ้มันเป็นลม
ตีให้หมิงมาดู
มาก็อย่าพูดก็ยังจะไปกดมันอีก
บอกให้หมิง
อ๋อมันเป็นลมมันเป็นลม
ให้หมิงมาดูในรู
น้ำมิงดูนี่เรา นี่นี่ขึ้นไปเร็ว ขึ้นมาขึ้นมายืนที่มา
เพื่อที่ว่าจะได้เป็นมีฟองอากาศ
นี่ขึ้นมายืนที่มา
แล้วหมิงดูในรู
นี่
หมิ่งดูในรูนี่มีอะไรไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดูในรูไม่ใช่ไม่ใช่ดูในรูแบบนี้
นั่นนั่นอย่าเพิ่ง เอาหน้าเข้าไปอีก
ดูดิ
ทำไมคนรู้ไหม อี อี
เป็นไปนั่งกับมาไป
ไม่เอานั่งกับไม่ไม่อ๋อ
พี่ไม้จะไปเล่นนะ
ก็อยากเล่นกับน้ำก็ลึกๆกับเขา
ไม่เอา
โคตรอ้วนเลย
เอาอุดสองคนนะ สงสารลูก
ถ่ายรูปเลยอยู่ ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเหมือนก็ว่ายเป็นเหมือน
เอาเลยมึงมา
นั่นอะไรนั่นอะไร
อืม
ถ่ายไม่กี่รูปเอง
มันเลียนะไม่อย่าไปอุดเดี๋ยวเขาด่า
ด่าเลยเหรอ ไม่เสียหายเสียน้ำ
ไม่เสียหายอะไรอ่ะโอ๊ย
ไม่โอย
ชอบดึงผม เป็นไร
อย่าดึงผมพี่ไม้เลยดึงหนวดได้พี่ไม้มีหนวดพี่ไม้มีหนวดเลยดึงหนวด
ไอ้กู ดูมีมึงนอนได้
ดึงหนวดนั่นดึงหนวดมันนะ มันมีหนวดนั่นดึงหนวดมัน
โคตรสวยเลย แต่นี่อยู่ตลกมากเลย